อันหาที่สุดมิได้ รักษาราชการแทน ผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ ตอนชาวจังหวัดบึงกาฬทุกหมู่ถวายความอาลัยอย่างสุดซึ้ง ราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงอาการสงบ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมสวรรคตของพระองค์ นับเป็นที่ ทรงประกอบพระราชกรณียกิจ นานับและความมั่นคงของชาติ ทั้งในด้านการส่งเสริมศิลปาชีพ
เบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
และนานาอารยประเทศ แสงแห่งดวงประทีปที่ส่องไสว อยู่ทั่วแผ่นดินนี้
กราบ ครับ
อ่าหลังจากที่เรากราบเสร็จนะครับประมาณห้าวินาที
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ครับงดงามมากๆครับ
เนาะถ้าเพื่อนคนไหนเห็นเพื่อนไม่ลดมือลงสะกิดกันได้นะลูกสะกิดได้
ยังความซาบซึ้ง และสถิตในดวงใจของข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ไม่มีวันลืมเลือน ในวาระที่เคยได้เปล่งสัจวาจา